Hi everybody, how are you today? I am very well, thank you. And you? โอเคนะครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์วิฑูรย์กันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 11 นักเรียนนะครับคงได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆ ของวิชาศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้น รูปร่าง รูปทรง สี และคำศัพท์ต่างๆ ขอให้นักเรียนนะครับได้ฝึกบ่อยๆ เพื่อความชำนาญสำหรับวันนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้กันต่อไป ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ เราไปฝึก conversation กันก่อน Let's go.
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often. 3. Keep social distancing. 4. Always check body temperature. 5. Wipe your hands with alcohol gel. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Do exercise.
เรามาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับคำศัพท์นะครับ vocabulary ให้นักเรียนพูดตามด้วยนะครับ One umbrella U M B R E L L A umbrella แปลว่า ร่ม Two wet W E T wet แปลว่า เปียก Three dry D R Y dry แปลว่า แห้ง And four rain R A I N rain แปลว่า ฝน นี้เรามาเรียนรู้นะครับเนื้อหาเกี่ยวกับร่มนะครับ หรือว่า umbrella ร่มที่เรียกว่า umbrella มีรากศัพท์มาจากคำว่า umbra ซึ่งเป็นภาษาละติน แปลว่าบังแดด เกิดขึ้นเมื่อราว 3,400 ปีก่อน ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ซึ่งเป็นดินแดนที่ร้อนระอุตลอดทั้งปี จึงมีการใช้ร่มบังแดด ร่มเป็นเครื่องใช้สำหรับกันแดดกันฝน มีด้ามยาวสำหรับถือ และส่วนบนเป็นแผ่นโค้ง ขอบกลมเหมือนดอกเห็ด ทำจากกระดาษหรือผ้า ลักษณะเฉพาะที่สำคัญของร่ม คือสามารถหุบเก็บได้ จึงพกพาได้สะดวก ลักษณะนามว่า คัน ปัจจุบันมีการใช้ร่มเพื่อประโยชน์อื่นๆ นอกเหนือจากการใช้กันแดดกันฝน เช่น ใช้ประดับในสวน ตกแต่งบ้าน ร่มขนาดเล็กสำหรับแปลอักษร ร่มติดข้อความโฆษณาต่างๆ ได้มีการจดบันทึกทางประวัติศาสตร์นะครับไว้ว่า ร่มขนาดใหญ่ที่ใช้บังแดด Sun Protecting Parasol มีต้นกำเนิดมาจากชาวอียิปต์โบราณ เมื่อประมาณ 3,500 ปีมาแล้ว โดยเริ่มแรกนั้นจะใช้ใบปาล์มติดกับแกนถือ และใช้กันเฉพาะในกลุ่มขุนนางสังคมชั้นสูง กลุ่มผู้นำศาสนา และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ในช่วงเวลาดังกล่าว ร่มถูกมองเป็นสัญลักษณ์ และกลุ่มขุนนางสังคมชั้นสูงจะมีวัฒนธรรมความเชื่อว่าต้องมีผิวสีขาวซีดไม่โดนแดด นี้ชนิดของร่มต่างๆนะครับ ที่เป็นลักษณะกันแดดแล้วกันฝนแล้วนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้นะครับ ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันได้ นี้ในลักษณะของร่มนะครับนำไปใช้อย่างเช่น ร่มชายหาดนะครับ ก็ไปบังแดดตามชายทะเล หรือร่มที่แม่ค้านะครับนำไปใช้ในตลาด หรือว่าร่มในสนามกอล์ฟนะครับ หรือว่าร่มที่ใช้กับบุคคลทั่วๆไปนะครับ ก็สามารถพับได้ อันนี้เป็นการเรียนรู้นะครับในเรื่องของร่มต่างๆ เดี๋ยวเราไปทำการดูคลิปนะครับของการวาดภาพร่มกันครับ การวาดภาพระบายสีภาพร่มนะครับหรือว่า umbrella ตามวิธีการและขั้นตอนต่างๆนะครับ ดังนี้นะครับเราจะวาดเป็นลักษณะของรูปร่ม2แบบนะครับ แบบ หุบกับแบบกลางนะครับ ในแบบที่1นะครับเราจะเป็นลักษณะของแบบที่หุบ ในขั้นตอนแรกนะครับ step 1 ใช้เส้นตรง วาดให้เกิดเป็นรูปตัว V นะครับลักษณะเป็นรูปตัว V แบ่งเป็น3ส่วนลักษณะ 1 2 3 ส่วนนะครับแบ่งเป็น3ส่วน Step 2 ใช้เส้น curve line วาดให้เป็นลักษณะ curve line 3ส่วนครับ ไปก็เป็นลักษณะของเส้นตรง ลากจากโค้งไปสู่ ปลายแหลมนะครับด้านข้างไปสู่ปลายแหลม ใส่ circle Step 3 ลากเป็นนะ curve line curve line อันนี้เป็นลักษณะของ ด้ามล่มนะครับ ไปแบบที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะของ semi circle ครับเป็นลักษณะ semi circle ก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ก็ใส่ curve line curve line curve line เป็นลักษณะของ straight line curve line ไปชนที่ ด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะของร่มที่กลาง Step 2 ก็ใช้ลักษณะของ Same line ลากให้เป็นลักษณะของ ด้ามร่ม นี่จะเป็นลักษณะ curve line นี่เป็น circle ครับลักษณะของ semi circle แบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็เป็น curve line curve line curve line เป็น sing line curve line ด้ามร่มนะครับเราก็เป็นลักษณะของ sing line and curve line นี่ก็จะเป็นลักษณะของอาจจะเป็น เลนนะครับหรือว่าฝนตกลงมาเป็นลักษณะ ส่วนประกอบครับให้เกิดความ สวยงาม อาจจะวาง ไว้ครับลักษณะพื้น ที่มีลักษณะ คล้ายๆกับน้ำฝนนะครับ ตกมาที่พื้นนะครับ ครับอันนี้คือการออกแบบครับ รูปร่มนะครับในลักษณะที่หุบและกางนะครับเดี๋ยวเราไประบายสีกันนะครับ สีนะครับนักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็เป็นการออกแบบนะครับระบายสีภาพร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันครับ แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพร่มจำนวน 8 ภาพ พร้อมทั้งใส่องค์ประกอบและระบายสีให้สวยงามนะครับ ในชั้นป .2 ให้วาดลงในกิจกรรม Activity 28 page 33 ในสมุด Drawing Book Grade 2 ส่วนป .4 นะครับ วาดลงในกิจกรรม Activity 32 page 39 ในสมุด Drawing Book Grade 4 เมื่อวาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ Goodbye and see you again.